สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือ กกพ.มอบรางวัลนวัตกรรมทางความคิดเพื่อการบริหารจัดการพลังงานในสถาบันอุดมศึกษา รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท รางวัลนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการ Young Change World Change คนรุ่นใหม่เปลี่ยนโลก นายธรณพงศ์ เล็กสกุลดิลก ผู้อำนวยการฝ่ายกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงาน กกพ.ระบุว่า โครงการนี้ใช้งบจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนมีความรู้ ความตระหนัก และมีส่วนร่วมด้านพลังงานไฟฟ้า โดยมอบหมายให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผ่านศูนย์บริการวิชาการจัดกิจกรรมเฟ้นหานวัตกรรมด้านพลังงานสะอาดและสิ่งแวดล้อม เปิดพื้นที่ให้นิสิตนักศึกษาระดับปริญญาตรีจากทั่วประเทศ นำเสนอไอเดียที่สามารถนำไปใช้จริงในมหาวิทยาลัยของตน และต่อยอดขยายผลสู่พื้นที่อื่นได้ในอนาคต โครงการนี้สะท้อนพลังงานความคิดของคนรุ่นใหม่ที่พร้อมเปลี่ยนโลกด้วยนวัตกรรมพลังงานอย่างยั่งยืนค่ะ
โอเคครับสำหรับภาพรวมความสำเร็จนะครับก็น่าจะแบ่งออกเป็นสามเรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเราได้ community นะครับของคนที่เข้ามาร่วมนะครับในโครงการแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยรวมๆแล้ว นะประมาณ สองพันสามร้อยสิบสอง ท่านนะครับที่เป็นทั้งน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาคณาจารย์แล้วก็คณะกรรมการต่างๆนะอันนี้คือเป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองครับก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเราก็ได้แนวคิดนวัตกรรมนะครับแล้วก็มีการต่อยอดนะครับจนไปถึงการดำเนินการแล้วก็ใช้จริงนะฮะที่สถาบันอุดมศึกษานะครับโดยรวมๆก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้านะครับแนวคิดนะครับที่ดำเนินการมา ต่อเนื่องนะครับในช่วงของโครงการแล้วก็อย่างที่สามที่เกิดขึ้นครับก็คือเรามี toolkit นะครับแล้วก็เรื่องขององค์ความรู้นะครับที่มีการรวบรวมนะครับแล้วก็สร้างขึ้นมานะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเปลี่ยนผ่านพลังงานนะครับทำอย่างไรให้ มีความมั่นคงนะครับเป็นพลังงานที่สะอาดแล้วก็อยู่ในเรนจ์ที่เป็นธรรมกับทุกภาคส่วนครับก็น่าจะเป็นสาม output outcome นะครับที่เกิดขึ้นจากโครงการครับ
ครับก็ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับก็เป็นในส่วนของสำนักงานกกพนะครับโดยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าครับแน่นอนความสำเร็จก็เริ่มจากการที่ได้มีการจัดสรรเงินกองทุนนะครับเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของมาตรา เก้าสิบเจ็ด วงเล็บ ห้า ก็คือส่งเสริมสังคมและประชาชนให้มีความรู้ความตระหนักและการมีส่วนร่วมทางด้านไฟฟ้านะครับซึ่งโครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ดำเนินการมาจนถึงโค้งสุดท้ายและดำเนินการสำเร็จในวันนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลุ่มเป้าหมายที่เราคาดหมายไว้นะครับได้รับการมีส่วนร่วมนะครับได้มีการต่อยอดนำนวัตกรรมต่างๆที่ เก็บกิจกรรมในในโครงการนะครับได้ไปต่อยอดต่อนะครับและที่สำคัญก็คือมีการสร้างเครือข่ายด้านพลังงานนะครับต่อเนื่องไปจนถึงการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Net Zero หรือว่า Carbon Neutral นะครับซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนโลกในในทางที่ที่ดีขึ้นในปัจจุบันและก็ในอนาคตนะครับครับแน่นอนครับว่าคนรุ่นใหม่นะครับทั้งตั้งแต่นักเรียนนักศึกษาต่างๆเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ที่เรามองว่าเป็นเป็นกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญอยู่แล้วนะครับดังนั้นการที่เราจะต่อยอดนะครับในการที่จะไปดำเนินการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ด้านพลังงานสะอาดนะครับที่ต่อเนื่องไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลกแล้วก็มีการคำนึงถึงสภาพอากาศต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะไปคำนึงถึงนะครับในการที่จะไปต่อยอดทั้งในส่วนของ เอส ดี จี เจ็ด ด้วยนะครับที่เราจะมีสโลแกนครับว่าใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคนนะครับโดยที่ผ่านกลุ่มเป้าหมายหลักสำคัญก็คือ เยาวชนนักเรียนนักศึกษาต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปต่อยอดให้กับประเทศรวมถึงโลกเราด้วยนะครับ
ครับต้องต้องบอกว่าที่มาที่ไปนะครับน่าจะสองเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่หนึ่งนะครับก็คือถ้าเรา ต้องการที่จะเดินหน้านะครับสู่การเปลี่ยนผ่านพลังงานนะครับที่เป็นธรรมแล้วก็มีประสิทธิภาพประสิทธิผลครับเราเราต้องการ คนรุ่นใหม่นะครับที่เข้ามาช่วยในการคิดร่วมคิดนะครับแล้วก็ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็น bottom up public policy ที่เกิดขึ้นมานะครับเพราะว่าน้องๆคนรุ่นใหม่ครับเขาโตมาพร้อมๆกับเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับแล้วก็มุมมองแนวคิดที่อาจจะตอบโจทย์นะครับโลกที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วนะครับดังนั้นถ้าถามว่าทำไมข้อที่หนึ่งก็คือ มุมมองต่างๆจากคนรุ่นใหม่เป็นเป็นอินพุตที่มีความสำคัญมากๆนะครับอันที่สองครับก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า ในช่วงประมาณสักตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมาเนี่ยครับเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับหรือแม้กระทั่งแนวคิดในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านพลังงานมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับมีเราพูดถึงเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอส เอ็ม อาร์ นะครับในเรื่องของ Carbon Capture Utilization and Storage หรือแม้กระทั่งการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ Energy Efficiency ต่างๆพวกนี้มันมันโตเร็วมากนะครับแล้วก็มี เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมี Research อะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นเยอะมากนะดังนั้นการที่เราทำโครงการนี้นะครับแล้วก็รวบรวมมันขึ้นมาเนี่ยนะอาจจะเป็นประโยชน์ในอนาคตนะครับให้กับน้องๆคนรุ่นใหม่นะครับเขาอาจจะมาช่วยเราคิดช่วยมาวางว่าเอออันนี้มันน่าจะเป็น policy ได้อันนี้เขาไปต่อยอดในชีวิตเขาได้นะครับก็น่าจะเป็นที่มาสองเรื่องครับนะสำหรับโครงการนี้ครับก็ถ้าถ้าเราโฟกัส step แรกแค่โครงการเนาะนะครับ สองพัน กว่าคนหนึ่งร้อยเก้า โครงการมีน้องๆที่จริงจังทำกับเรามีสถาบันการศึกษาเข้ามาผมคิดว่าในมุมโครงการเนี่ย ในในมุมผมเนี่ยผมรู้สึกว่าประสบความสำเร็จนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมว่ามันยังอีกต้องการอีกสอง layer ที่มันเดินหน้าต่อนะครับ layer ที่สองครับก็คือว่าเราคงอยากเห็นว่า สถาบันการศึกษานะครับหรือแม้กระทั่งในภาคสังคมนะครับเขารับรู้แล้วเขารู้สึกว่าอยากมีส่วนร่วมจังนะครับเอาไปต่อยอดอย่างไรได้บ้างอันนี้ก็น่าจะเป็นอีก step หนึ่งนะครับแต่ส่วน step layer วงนอกสุดเลยครับคาดหวังครับว่าจริงๆสิ่งที่เราทำตัวนี้แนวคิดคนรุ่นใหม่ดีๆแบบนี้น่าจะนำพาเราไปสู่การเชื่อมโยงกับ กองทุนระดับโลก นะครับยกตัวอย่างเช่นกองทุนพวก Green Climate Fund นะครับหรืออะไรต่างๆพวกนี้ที่ผมคิดว่าคนไทยเราน้องๆคนไทยเราเก่งไม่แพ้ใครในโลกแต่อย่างไรก็แล้วแต่เอ๊ะเราจะไปอย่างไรนะครับในการที่บอกว่าเรามีสำนักงานกกพ.นะครับเรามีสถาบันการศึกษาที่พร้อมเรามีคนที่เก่งนะครับคู่ขนานกันถ้าเราหา อีกสักจุดหนึ่งมาเติมตรงนี้ได้นะครับนะน่าจะพาให้แนวคิดดีๆของเราเนี่ยไปสู่ระดับโลกได้นะครับก็ถ้าไปถึงตรงนั้นได้ผมว่าในมองในมุมกลับมาก็อาจจะมี return อะไรบางอย่างกลับมาที่ประเทศครับผมก็ผมผมคิดว่า เป็นไปได้มากๆนะครับเพราะว่าน้องๆใช้เวลาประมาณสองเดือนกว่าๆในการที่จะเอาสิ่งต่างๆพวกนี้ไปลองใช้จริงในสถาบันการศึกษาของตัวเองแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับการที่สเกลใน layer ที่สองคืออ่ะถ้าในชุมชนในพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น ถ้า proven ตรงนั้นได้ ตรงช่วงเวลากับเรื่องที่ พวกการประชุมขอบสามสิบเลยก็แล้วแต่เนาะเขามีการพูดถึงงบประมาณในการสนับสนุนกองทุนต่างๆพวกนี้ผมคิดว่ามันน่าจะทำให้เราไปอีก step หนึ่งได้นะครับแล้วถ้าในทางต่อยอดไปอีกนิดนึงฮะ มันอาจจะทำให้เราประเทศไทยของเราเกิด New S Curve Business to Industry ต่อยอดมาได้ก็ต้องขอบคุณทางสำนักงานกกพ.นะครับแล้วก็ทางกองทุนพัฒนาไฟฟ้ามากๆครับ
ครับก็ต้องต้องอ่าพูดว่าเรื่องของพลังงานเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับโดยเฉพาะเยาวชนนะครับซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติอยู่แล้วนะครับเรื่องใกล้ตัวบางครั้งเราอาจจะมองข้ามนะครับแต่เรื่องพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องที่มันสามารถที่จะกระทบกับเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวันได้นะครับทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมเอ่ยทั้งเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งทุกอย่างมาจากตรงนี้หมดนะครับดังนั้นอยากจะเห็นการต่อยอดอยากจะเห็นการขยายผลความรู้ต่างๆในเรื่องของพลังงานโดยเฉพาะเรื่องพลังงานสะอาดครับที่มันจะเป็นเทรนด์ของโลกด้วยนะครับต่อไปในอนาคตนะครับเริ่มตั้งแต่เยาวชนขึ้นไปยังผู้ใหญ่แล้วก็จะติดตัวของทุกท่านไปนะครับรวมถึงแพร่กระจายไปไปไปทั่วโลกนะครับเป็นเรื่องที่ที่สำคัญมาก
อืม <laughs> ถ้าถ้าอยากจะฝากนะครับก็อยากฝากสองเรื่องนะครับอยากให้ น้องๆทุกคนนะครับนะที่ที่มาร่วมโครงการนะครับช่วยเผยแพร่ นะครับองค์ความรู้ประสบการณ์ต่างๆพวกนี้เพราะผมคิดว่า สองพัน กว่าคนที่อยู่ร่วมกับเราน่าจะเป็นเป็น ambassador ที่ดีในเรื่องการเปลี่ยนผ่านพลังงานให้กับประเทศกับอีกอันนึงก็อาจจะขออนุญาตฝากทางทางกกพ.ครับว่าก็อยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้นะครับในการสนับสนุนแบบนี้เกิดขึ้นต่อไป ในระยะยาวครับ